แสงแห่งปัญญาในยามเจ็บป่วย ในชีวิตของมนุษย์ไม่มีใครหลีกพ้นจากโรคภัยได้เลย แม้เราจะพยายามดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดแต่ร่างกายนี้ ซึ่งประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่ ก็ยังย่อมมีความเสื่อมความเจ็บและความตายเป็นธรรมดา แต่ในมุมมองของธรรมะ โรคภัยไม่ใช่แค่สิ่งเลวร้ายที่ควรกลัวหรือผลักไสเพียงอย่างเดียว หากกลับเป็นครูที่สำคัญเป็นเครื่องเตือน สติเป็นทางผ่านสู่การเห็นธรรม เป็นประตูสู่การพิจารณาชีวิตอย่างลึกซึ้ง โรคภัยเป็นของธรรมดาไม่ใช่ของประหลาด สิ่งแรกที่ธรรมะสอนเมื่อเราเจ็บป่วยคือการมองเห็นความจริงว่าร่างกายไม่ใช่ของเราโดยแท้ เราอาศัยร่างกายนี้อยู่แต่ไม่สามารถควบคุมให้มันเป็นไปดั่งใจได้ เราไม่สามารถสั่งให้มันแข็งแรงตลอดไปไม่สามารถห้ามมันเสื่อมหรือเจ็บได้ การรู้ทันว่าเจ็บป่วยเป็นธรรมดา ทำให้ใจไม่ต้องเพิ่มความทุกข์ซ้ำจากการต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น ใจไม่ต้องดิ้นรนถามว่าทำไมต้องเป็นเรา เพราะในสังสารวัฏนี้ไม่มีใครเลยที่ไม่เจ็บไม่ตาย โรคกายเป็นเหตุให้เห็นโรคใจ ในยามปกติเรามักหลงอยู่กับสุขภาพดีมีกำลังมีอิสระในการทำสิ่งต่างๆ แต่เมื่อร่างกายเริ่มเจ็บเรากลับพบว่าสิ่งที่ทุกข์มากกว่าคือใจที่ไม่ยอมรับ ใจที่หวั่นไหวใจที่กลัวใจที่กังวลใจที่โกรธตัวเองโกรธโชคชะตา ในขณะที่โรคภัยเป็นเรื่องของร่างกายธรรมะช่วยให้เรามองเห็นโรคของใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และเปิดโอกาสให้เรารักษาใจในขณะที่กายอาจไม่หายขาดก็ได้ โรคภัยเป็นโอกาสกลับคืนสู่ความจริง เมื่อเจ็บป่วยหลายคนกลับมาสนใจธรรมะมากขึ้นบางคนเริ่มหันมาสวดมนต์ นั่งสมาธิฟังธรรมหรือพิจารณาชีวิตอย่างลึกซึ้ง เพราะความเจ็บทำให้เราหยุดจากความหลงเพลินและประมาท บางคนเริ่มถามหาความหมายของชีวิตถามว่า แท้จริงเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร คำถามเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากสุขสบายแต่เกิดจากทุกข์ที่ลึกพอจะเขย่าใจให้ตื่น โรคภัยทำให้เห็นคุณค่าของปัจจุบัน เมื่อสุขภาพเริ่มถดถอย เราอาจไม่สามารถทำสิ่งที่เคยทำได้อีกต่อไป นั่นทำให้เราหันมาเห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดาที่เคยละเลยเช่น การลุกนั่งได้ด้วยตัวเองการหายใจไม่ติดขัดการเดินไปไหนมาไหน ธรรมะในโรคภัยจึงคือการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่แทนที่จะเศร้าใจกับสิ่งที่หายไป เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันเรียนรู้ที่จะขอบคุณแม้ในความไม่สมบูรณ์ เจ็บกายแต่ไม่ทุกข์ใจเป็นไปได้ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหลอกตัวเองว่าไม่เจ็บ หรือไม่เป็นอะไร แต่สอนให้เราอยู่กับความเจ็บโดยไม่เพิ่มความทุกข์ใจเข้าไปเช่น การรู้ทันอารมณ์รู้ทันความคิดรู้ทันความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง เมื่อจิตฝึกดีพอเราอาจค้นพบว่าแม้กายจะป่วยแต่ใจยังสงบได้ใจยังเมตตาต่อตัวเอง ยังอ่อนโยนกับโลกยังเปิดกว้างรับความไม่แน่นอนของชีวิตได้ ธรรมะคือยารักษาใจ ในโลกนี้มีหมอที่รักษากายและมีธรรมะที่รักษาใจในวันที่ร่างกายเจ็บป่วย ถ้าใจยังเข้มแข็งยังสงบยังมีปัญญาก็สามารถผ่านความทุกข์เหล่านั้นได้อย่างงดงาม ธรรมะในโรคภัยคือการเปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นโอกาสเปลี่ยนความเจ็บให้เป็นครู เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นธรรมและทำให้เราเข้าใกล้ความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตอย่างแท้จริง เพราะแท้จริงแล้วร่างกายจะหายหรือไม่หายไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่ากับว่าใจเราเรียนรู้อะไรจากโรคนั้นได้บ้าง เราใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างเผลอไผลบ่อยครั้งเผลอหลงกับความเร่งรีบ เผลอไหลไปกับความเคยชินเผลอคิดว่าเราจะมีเวลาเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งโรคภัย มาเคาะประตูชีวิตไม่ว่าจะมาในรูปของไข้หวัดเล็กน้อยโรคเรื้อรังหรือโรคร้ายแรง มันมักจะมาในเวลาที่เราไม่ทันตั้งตัวและมากไปกว่านั้น มันมักจะมาพร้อมกับคำถามสำคัญที่ว่า เรากำลังใช้ชีวิตอย่างไรอยู่ คำว่าโรคในมุมหนึ่งอาจดูเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเป็นภัยเป็นสิ่งที่เราอยากหลีกหนี แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปโรคไม่ได้มาทำร้ายเราอย่างเดียวหากแต่มาเป็นครู ที่ปลุกให้เราตื่นจากความหลงลืมในชีวิตมันชี้ให้เห็นว่าร่างกายไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง มันแปรเปลี่ยนเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาโดยไม่มีใครห้ามได้ โรคคือกระจกสะท้อนใจ เมื่อเราเจ็บป่วยเราไม่เพียงแต่รู้สึกไม่สบายทางกายแต่ใจก็ถูกสั่นคลอนด้วยความกลัว ความไม่แน่นอนและความไม่มั่นคงของชีวิตโรคกลายเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นว่า ความมั่นใจที่เคยมีในร่างกายและชีวิตนั้นเปราะบางเพียงใด คนจำนวนไม่น้อยเริ่มสนใจธรรมะสนใจการภาวนาสนใจการดูแลใจก็ในวันที่ร่างกายเริ่มอ่อนแอ เหมือนกับว่าความทุกข์ทางกายนั้นกำลังส่งสัญญาณให้เราหันกลับมามองใจ โรคคือจุดหยุดที่เปิดโอกาส ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วการล้มป่วยบังคับให้เราหยุดแม้ไม่อยากหยุดก็ต้องหยุด หยุดงานหยุดเที่ยวหยุดพบปะสังสรรค์หยุดความวุ่นวายภายนอก และนี่เองที่ทำให้เรามีโอกาสกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองมากขึ้น บางคนพบว่าขณะเจ็บป่วยคือช่วงเวลาที่เข้าใจชีวิตลึกซึ้งกว่าช่วงเวลาที่สุขภาพดี เพราะเมื่อไม่อาจพึ่งพาร่างกายได้อีกเรากลับเริ่มพึ่งพาจิตใจกลับมาดูแลจิต กลับมารู้จักความสงบภายในกลับมารู้คุณค่าของชีวิตธรรมดา โรคคือครูที่สอนเรื่องอนิจจัง ไม่มีสิ่งใดแน่นอนแม้แต่ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็ย่อมต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ความจริงข้อนี้เราอาจเคยได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วนแต่กว่าจะเข้าใจจริงๆมักต้องผ่านประสบการณ์ตรง และโรคภัยก็เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่ทำให้เราเห็นความจริงข้อนี้ชัดเจนที่สุด ครูที่ดีไม่ได้เอาใจเราเสมอแต่ครูที่ดีสอน ให้เราตื่นรู้เห็นความจริงเข้าใจชีวิตและโรคก็คือครูประเภทนั้น โรคคือบทเรียนเรื่องความพอดี โรคบางโรคเกิดจากการใช้ร่างกายเกินพอดีการกินเกินพอดีการพักผ่อนน้อยเกินไป การสะสมความเครียดมากเกินควรเมื่อร่างกายแสดงอาการ มันคือเสียงสะท้อนที่บอกว่าเราอาจกำลังใช้ชีวิตผิดทาง แทนที่จะโกรธโรคลองใช้โอกาสนี้ทบทวนตนเองปรับวิถีชีวิตใหม่ ให้สมดุลขึ้นเรียบง่ายขึ้นและใกล้ธรรมชาติมากขึ้น เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิต เมื่อเรามองโรคเป็นศัตรูเรามักเต็มไปด้วยความกลัวความเกลียดและความต่อต้าน แต่เมื่อเรามองโรคเป็นครูเราจะพบปัญญาพบความเข้าใจพบความเมตตาต่อตัวเอง และเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความกังวล โรคภัยไม่ใช่จุดจบของชีวิตแต่คือจุดเริ่มต้นของการกลับมารู้จักชีวิตอย่างแท้จริง ไม่แน่ว่าเมื่อเราผ่านมันไปเราอาจกลายเป็นคนใหม่ คนที่ตื่นขึ้นคนที่เข้าใจชีวิตมากกว่าเดิม เจ็บกายหมายถึงความรู้สึกเจ็บหรือไม่สบายที่เกิดขึ้นในร่างกายอาจมาจากบาดแผลอาการป่วย หรือเหตุการณ์ที่ทำให้ร่างกายได้รับความเสียหายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าใครก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะร่างกายของมนุษย์มีความเปราะบางและเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ความเจ็บปวดทางกายเป็นสิ่งที่ชัดเจนสามารถรับรู้ได้โดยตรงผ่านประสาทรับความรู้สึกแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งชั่วคราวมักจะผ่านไปเมื่อร่างกายได้พักผ่อนหรือได้รับการรักษา เจ็บใจคืออะไร ส่วนเจ็บใจ นั้นเป็นความเจ็บปวดทางจิตใจ หรืออารมณ์เช่นความเสียใจความผิดหวังความโกรธ หรือความกังวล ซึ่งมักเกิดจากประสบการณ์ความคิดหรือความทรงจำในอดีต ความเจ็บใจไม่เหมือนกับความเจ็บกายตรงที่มันไม่สามารถวัดหรือมองเห็นได้ โดยตรงและมักเป็นความเจ็บที่เกิดจากการตีความเหตุการณ์ หรือการตอบสนองทางใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมถึงเจ็บกายแต่ไม่จำเป็นต้องเจ็บใจ ในชีวิตจริงคนเรามักเจ็บกายบ้างเช่น เมื่อเราประสบอุบัติเหตุ เป็นโรคหรือร่างกายเกิดความไม่สบายแต่เราสามารถเลือกที่จะไม่ทำให้ใจเราเจ็บตามไปด้วยได้นั่นคือการที่เราไม่ปล่อยให้ความเจ็บกายกลายเป็นความทุกข์ทางใจ คำตอบอยู่ที่จิตใจของเรา เราเลือกที่จะยอมรับความเจ็บปวดทางกาย โดยไม่ยึดติด ไม่เอาความเจ็บนั้นมาขยายเป็นความทุกข์ในใจไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดทางกายทำลายสภาพจิตใจของเรา ทำอย่างไรให้เจ็บกายแต่ไม่เจ็บใจ การเข้าใจและยอมรับ ยอมรับความเจ็บกายว่าเป็นธรรมชาติของชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้และจะผ่านไปในที่สุด ความเข้าใจนี้ช่วยให้เราไม่ขัดแย้งกับความจริงไม่ยึดติดกับความเจ็บปวด ไม่ตัดสินหรือประเมินค่าอารมณ์ตัวเองมากเกินไป บางครั้งความเจ็บใจเกิดจากการตีความหรือการตัดสินใจว่า นี่มันแย่มาก ฉันไม่ควรเป็นแบบนี้ หากเราฝึกใจไม่ตัดสินหรือไม่ขยายความเจ็บนั้น จะช่วยลดความทุกข์ทางใจลงได้ ฝึกใจให้สงบและอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสติเช่น นั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆอยู่กับลมหายใจในขณะนี้ ช่วยให้ใจเราไม่ฟุ้งซ่านไปกับความเจ็บปวดทางกาย หรือความคิดด้านลบที่ตามมา แยกแยะความจริงกับความคิดของเรา เจ็บกายคือความจริงที่รับรู้ได้แต่เจ็บใจคือความคิดหรือความรู้สึกที่ตามมา เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกความคิดหรือปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นครอบงำใจเรา เปิดใจรับความช่วยเหลือและความรัก การเปิดใจรับการดูแลจากคนรอบข้างทำให้เราไม่ต้องเผชิญความเจ็บปวดด้วยตัวคนเดียว และช่วยเยียวยาจิตใจได้มากขึ้น ข้อคิดเพิ่มเติม ในธรรมสอนว่าทุกข์คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแต่ความทุกข์ที่แท้จริงมาจากการยึดติด ถ้าเราสามารถเจ็บกายโดยไม่ยึดติด หรือไม่ดันทุรังเก็บความเจ็บนั้นไว้ ในใจความเจ็บใจจะไม่เกิดหรือเกิดน้อยลง เราสามารถเปรียบเปรยได้ว่าเจ็บกายเป็นเหมือนสายลมที่พัดผ่านผิวหนัง แต่เจ็บใจเป็นเหมือนรอยแผลในใจที่เกิดจากการเก็บกักความรู้สึกไม่ดีไว้ลึกๆ เจ็บกายแต่ไม่จำเป็นต้องเจ็บใจ คือการที่เรายอมรับความเจ็บปวดทางร่างกายด้วยความเข้าใจและใจที่เข้มแข็ง โดยไม่ยอมให้ความเจ็บปวดนั้นกลายเป็นบ่วงของความทุกข์ทางใจ การฝึกใจให้สงบและปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในความเจ็บปวด จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างเบาสบายมากขึ้น โรคภัยกับความไม่เที่ยงบทเรียนแห่งความจริง ในชีวิตของมนุษย์เราไม่มีใครหนีพ้นจากโรคภัยได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะรวยหรือจนแข็งแรงหรืออ่อนแอทุกคนล้วนต้องเผชิญกับโรคภัยในรูปแบบต่างๆโรคภัยจึงเป็นเหมือนบททดสอบหนึ่งที่ธรรมชาติส่งมาเตือนใจเราเสมอว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ไม่จีรังไม่ถาวรทุกอย่างอยู่ในสภาวะความไม่เที่ยงอนิจจังซึ่งเป็นแก่นแท้ของธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ความไม่เที่ยงคืออะไร ความไม่เที่ยงหมายถึงสภาพของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมต้องเปลี่ยนแปลงไปไม่มีอะไรหยุดนิ่งหรือถาวรถาวรทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยต่างๆและต้องดับไปตามเหตุปัจจัยนั้นด้วยเช่นเดียวกับชีวิตคนเราเกิดขึ้นแก่เจ็บตายนี่คือธรรมชาติของชีวิตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โรคภัยคือการสะท้อนของความไม่เที่ยง โรคภัยจึงเป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนใจที่สำคัญที่สุดว่าร่างกายและชีวิตเราไม่ใช่ของถาวรไม่มีใครอยู่ในสภาพแข็งแรงอยู่ตลอดไปโรคภัยทำให้เรารู้ว่า ร่างกายที่เราเคยคิดว่าแข็งแรงอาจอ่อนแอได้เสมอ สุขภาพดีที่เรามีอาจถูกทำลายได้ในชั่วข้ามคืน ความสุขที่มาจากการมีสุขภาพดีก็ไม่จีรัง เมื่อโรคภัยมาถึงเราจึงได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงของความไม่เที่ยงนี้อย่างชัดเจนขึ้น บทเรียนแห่งความจริงจากโรคภัย การยอมรับความเปลี่ยนแปลง โรคภัยสอนให้เรารู้จักยอมรับว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราต้องชอบหรือยินดีในความเจ็บปวด แต่หมายถึงการยอมรับว่านี่คือความจริงของชีวิตที่ต้องเผชิญ เพื่อให้เรามีสติและไม่หลงติดอยู่ในความหวังลมๆแล้งๆ ความเข้าใจในตัวตนที่แท้จริง เมื่อร่างกายป่วยเรามักรู้สึกเจ็บปวดกลัวและอยากหลีกหนีจากความทุกข์นี้ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในธรรมะจะเห็นว่าตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นไม่ใช่ร่างกายที่เจ็บป่วย แต่เป็นจิตที่รู้เห็นจิตที่เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงนั้น เราจึงได้เรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับร่างกายหรือภาพลักษณ์ที่เรามักสร้างขึ้น การฝึกใจให้มีความสงบและเข้าใจ โรคภัยเป็นโอกาสให้เราได้ฝึกใจให้เข้มแข็งไม่หวั่นไหวไปกับความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นกายหรือใจเมื่อใจมีความสงบไม่หวั่นไหวโรคภัยก็ไม่อาจทำลายความสุขภายในของเราได้โดยสมบูรณ์ การเห็นคุณค่าของชีวิตในปัจจุบัน โรคภัยทำให้เรารู้ว่าชีวิตนี้มีค่าและเปราะบางเราไม่ควรรอช้าในการดูแลตนเองดูแลจิตใจ และให้ความสำคัญกับทุกขณะชีวิตการเจ็บป่วยช่วยปลุกให้เราตื่นรู้ถึงขณะนี้ และทำให้เรารู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัว การปล่อยวางและไม่ยึดติด โรคภัยสอนให้เราปล่อยวางไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบหรือความคาดหวังที่ไม่สมจริง การปล่อยวางนี้คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราพ้นทุกข์และสงบสุข โรคภัยในมุมมองของธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงทุกข์ ความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เมื่อโรคภัยเกิดขึ้นก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของทุกข์ที่เราต้องเผชิญ แต่การเรียนรู้และเข้าใจทุกข์นี้อย่างลึกซึ้งจะนำพาเราไปสู่ทางออกคือการดับทุกข์ผ่านการรู้แจ้งและปฏิบัติธรรม โรคภัยไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูที่สอนบทเรียนแห่งความจริงให้กับเรา สอนให้เราเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิตสอนให้เรายอมรับความเปลี่ยนแปลง ฝึกใจให้สงบและเข้มแข็ง พร้อมทั้งรู้จักปล่อยวางเพื่อไม่ให้ความทุกข์เข้าครอบงำ โรคภัยจึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริงของชีวิต เพื่อให้เราได้ตื่นรู้และเติบโตในทางธรรม